ชินิซอกระดานนี้นี่เขาเตรียมมาเยอะมากๆผมเหมือนมีบทสัมภาษณ์ชินิซอเขาก็บอกเหมือนกันครับผมว่าเขาเตรียมลูกแก้ เอ ไอ ทั้งหมดของเคอเจี๋ยมาหมดแล้วครับผม ก็เลยเปิดหมากค่อนข้างดีครับผมกระดานนี้อ่ะซึ่งเคอเจี๋ยก็อ่ะล้อมมุมธรรมดาครับผมแล้วก็ อันนี้ครับผมรูปล้อมมุมปกตินะครับผม การขยายเนี่ยจะมีสองทิศทางครับผมก็คือขยายทางนี้ครับ แล้วก็ขยายทางนี้ครับผม อ่าซึ่งปกติแล้วเนี่ยขยายทางนี้จะใหญ่กว่า อ่าสีดำได้โอกาสเขาก็เลยเลือกที่จะมาขยายฝั่งนี้ครับอ่าก็เนี่ยมีโอกาสที่จะได้อนาคตตรงนี้ครับผมแล้วก็แถมมาช่วยพัฒนา เม็ดสามสามตรงนี้ครับผมที่มันแบนๆอยู่เส้นสามครับ อ่ะ สีขาวเคอเจี๋ยก็ไม่ไม่รีบร้อนครับเลือกที่จะล้อมมุมด้วยคนนี้ครับผมอ่ะจังหวะนี้ชินซอก็ต้องเข้าแล้วครับเพราะว่าถ้าสมมติครับผม สมมติชินซอยังฝืนเล่นอย่างอื่นอ่ะสมมติเล่นอะไรทำนองนี้อ่ะสมมติเล่นอันนี้ก็ได้ครับผม ขาวได้เล่นตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการปิดผนึกตรงนี้แล้วครับผม ซึ่งมัน เรียกว่าแทบจะ confirm แล้วตรงนี้มันใหญ่มากครับผม อ่ะชินซอก็ไม่ยอมครับเขาก็เลยเลือกที่จะเข้าครับผม เคอเจียก็ไม่รับง่ายๆครับผมเคอเจียเอาเอาเคอเจียรับง่ายๆครับขอโทษครับ เล่นเม็ดนี้ครับผม ซึ่งก็มีอยู่สองเม็ดครับผมปกติ ก็คือจะมีเม็ด A เม็ด B อะไรทำนองนี้ครับผมก็ตีสองฝั่งครับผม ฝั่งใดฝั่งหนึ่งถ้าสมมติตี A ครับ ดำอาจจะขยายตรงนี้ได้ซึ่งตรงนี้ก็จะได้รับผลกระทบไปนิดหนึ่ง ซึ่งเคอเจียอาจจะไม่ชอบครับผมเคอเจียก็เลยเล่นที่ตรง B ครับ อ่าชินซอเขาก็เลือกที่จะขยายตัวออกมาเนาะ แต่อันนี้ขยายตัวก็ยืนห่างสามก็เหมือนเป็นการตีมุมเลย อ่ะสีขาวเลือกทิ้งมือครับผม ตอนนี้เนี่ยเคอเจียอาจจะคิดว่าหนึ่งเลยครับถ้าสมมติเขารับธรรมดาเนี่ยดำได้โดดเนี่ย หรือไม่ก็ดำทิ้งมืออีกรอบหนึ่งได้มาขยายอะไรทำนองนี้เนี่ย ดำจะดีเกินไปขาวมันจะดูแบบมีพื้นที่แค่สองอันนี้ครับซื้อสองมุม สองมุมใหญ่ๆแต่ไม่ได้ขยายตัวออกมา เคอเจียน่าจะไม่ชอบครับเคอเจียก็เลยอ่ะถ้าสมมติคุณอยากเข้ามุมเข้ามุมฉันได้เลยแต่ขอขยายตัวก่อน อะไรทำนองนี้ครับผมอ่ะ อ่ะสีขาวตีมุมสามสามดำอ่ะดำก็รับง่ายๆครับผมด้วยตาไม้ใหญ่ครับ อ่ะหรืออาจจะเล่นตาไม้เล็กก็ได้ถ้าสมมติใครลองเอาไปปรับใช้ดูก็ได้นะครับผมแต่ตาไม้ใหญ่ก็เป็นเม็ดที่ดีที่สุดครับผม ที่ผมลองไปดู เอ ไอ มาแล้วเม็ดที่ดีที่สุดเลยครับแล้วก็ขาวก็เลือกที่จะกลับมาครับผมถอยกลับมา สร้างความแข็งแรงครับผม อ่ะซึ่งนี่ครับผมขาวเนี่ยทิ้งช่องโหว่ไว้ครับผมก็คือไม่ได้ปิดมุมอ่ะสีดำตรงนี้จุดใหญ่ก็คือเข้ามุมครับผม อ่ะเราก็ควรเล่นจากมุมก่อนแล้วค่อยไปข้างแล้วค่อยไปกลางครับผม จังหวะนี้ข้างตรงอื่นไม่ค่อยมีตรงไหนใหญ่แล้ว ก็เลือกที่จะเข้ามุมหน้าเป็นเม็ดที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับผม
ก็ทำกับข้าวไว้ที่บ้านหน้าบ้าน
อ่ะแปะเข้าไปขาวปิดแล้วดำก็เบียดอีกทีครับผม
ก็ทำกับข้าวไว้หน้าบ้านอย่าฉีดน้ำไป
ถ้าตามรูปปกติทั่วไปที่ทุกคนเคยเห็นก็คืออาตาลีเนาะอาตาลีขาวดำเชื่อมขาวเชื่อม ดำกลับมาเชื่อมแล้วก็ขาวเบียด
ทำกับข้าวอยู่หน้าบ้าน
ต่ออะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเคยเจอกันแต่ว่าเม็ดนี้ครับผมเคอเจียเลือกที่จะเดินเม็ดนี้ครับ อันนี้คือ triple ฮาเนะไปเลย อ่าซึ่งขาดำก็จะมีแผลขาวก็มีแผลเหมือนกัน ดำแต่ดำเลือกที่ยังไม่ตัดครับผมเลือกที่จะเชื่อมธรรมดาครับผมอ่าสร้างความแรงให้ตัวเองก่อนอ่าขาวมีแผลขาวก็เชื่อมเหมือนกัน แล้วก็เม็ดต่อไปอันนี้น่าทึ่งมากปกติถ้าเป็นพี่อู๋พี่อู๋ก็คิดอ่ะเดินเป็นปากเสือให้มันดีให้เชฟมันดีใช่ไหมครับแต่
หนูทำปิ้งย่าง
เอ ไอ บอกมันไม่ดีครับ อ่าเป็นเม็ดที่น่าสนใจมากคือเม็ดนี้ครับ เอ ไอ บอกว่ามันดีมาก ก็เลยแบบอ่ะลองไปนั่งดูกันก็คือถ้าสมมติดำเดินตรงนี้ใช่ไหมครับขาวเนี่ยสามารถแทรกไป
เอาโฟมออกด้วยเลย
ตอนหลังได้ในอนาคตครับผม อ่าด้วยความที่ว่าปกติแล้วเนี่ยยืนสองขามันควรห่างสาสองใช่ไหมครับแต่อันนี้มันดันห่างสาม
ทำก็เพื่อนมาอีก บอกให้เอาโฟม
มันเลยมีแผลตัดตรงนี้ครับผม อ่าชินซอก็เลยเลือกที่จะกลับมารับแผลตัดตรงนี้ครับ
ทำไม่เป็น เอาเอากระเอาถังไปเก็บดิ
อ่า และขาวก็ทิ้งมือได้เลยขาวก็ไม่น่าต่ออะไรมาแล้วเพราะว่ามันไม่เซนเต้แล้วครับ
เรียงตามนี้ไปได้ไหม
ขาวก็เลือกทิ้งมือมาเล่นตรงนี้ครับตรงนี้ก็เป็นการขยายตัวที่
ถือ
วางสิ
ใหญ่ครับผม
วางยังไงล่ะเอามาดิ
เพราะว่าอันนี้เราเล่นมุมกันหมดแล้วเขาเริ่มขยายทางข้างมาแล้วครับผมอ่าก็เลือกที่จะตีมุมตรงนี้
ไม่ใช่วาง
อ่าดำเลือกที่จะปิดเขาตีหัวครับขาวก็ต้องเบียดอ่าเดินตามเชฟดำตั้งขึ้นแล้วขาวก็เลื่อนทะแยงครับผมทะแยงบอกว่าขอเข้ามุมได้ไหมอ่าดำก็ต้องไม่ให้แน่นอนครับ ดำก็ปิดธรรมดาปิดตรงๆไปเลย ขาวแทรกดำปิด ขาวเชื่อมแล้วก็ดำก็กลับมาเชื่อมครับผม อ่าแล้วก็จังหวะนี้ขาวก็กลับมารับแผลตัวเอง อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันปกติตอนแรกที่พี่อู๋คิดก็อาจจะต้องต่อขึ้นอะไรทำนองนี้แต่แบบนี้ครับผม ดำเนี่ยอาจจะมาเล่นอะไรอย่างนี้ได้หรือไม่มาเล่นจ่ออะไรอย่างนี้ได้ครับผม อ่าขาวไม่ชอบขาวไม่อยากให้ดำได้มาเล่นอะไรแถวนี้ขาวก็เลยต่ออย่างนี้ไปเลย ก็เป็นเม็ดที่เดินได้ครับผมอาจจะไม่ได้ดีที่สุดอาจจะไม่ได้ the best ครับผมแต่ว่าเดินได้ครับผม อ่า แล้วก็ดำก็กลับมาปิดตรงนี้ครับผมตรงนี้หมายความว่ายังไง อย่างเช่นอันนี้ลองดูครับถ้าสมมุติดำลองเล่นที่อื่นอ่ะดำเล่นอะไรที่อื่นอย่างนี้ ขาวเนี่ยมีโอกาสเข้ามาตีดำอะไรอย่างนี้ได้เข้ามาตีดำอะไรอย่างนี้ได้ครับผม อ่าเข้ามาอินเวดในบ้านดำได้ ซึ่งดำก็เห็นครับดำก็เลยเลือกที่จะปิดไปก่อนเวลาเราเล่นเกมจริงเราก็พยายามคิดแบบแบบนี้ไว้ก่อนนะครับว่าแบบถ้าสมมุติเราลองดูแต้มแล้วเนี่ยเนี่ย ดำก็พื้นที่ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับถ้าสมมติปิดตรงนี้ไป อ่า แต่ถ้าสมมติเราไปเล่นที่อื่นขาวเข้าได้ไหมอ่ะขาวเข้าได้อะไรอย่างนี้พื้นที่เราก็จะคำนวณยากมากขึ้นแล้วอาจจะไม่ใช่พื้นที่เราทั้งหมดนะครับตรงนี้ ชินซาก็เล่นง่ายๆก่อนก็เล่นที่จะปิดครับผม สีขาวก็เลือกที่จะกระโดดตรงนี้ กระโดดตรงนี้หมายความว่ายังไงอ่ะมาดูกันครับก็คือถ้าสมมติขาวเลือกที่จะทิ้งมือที่อื่น ดำอนาคตเนี่ยสามารถอาจจะมาเล่นเม็ดตรงนี้ได้เลยครับ อ่าถ้าสมมติ ขาวเนี่ยอ่ะมันมีแผนสองฝั่งเนาะ ถ้าสมมติขาวรักษาฝั่งขวาดำก็อาจจะมาสไลด์ฝั่งซ้ายได้ ถ้าขาวสไลด์ฝั่งซ้ายดำอาจจะมาสไลด์แตะอะไรฝั่งขวาได้ครับผม อ่าตรงนี้ขาวน่าจะเห็นครับผมขาวเห็นแล้วว่าดำเฮ้ยดำมีเม็ดนี้หรือไม่ก็แบบอาจจะมาแบบค้ำบ่าอาจจะมาทำตัดอะไรอย่างนี้ได้ขาวก็เลยเลือกที่จะรักษาแผนตัวเองก่อนก็เลือกที่จะกระโดดครับผม อ่าตรงนี้ถ้าสมมติดำพยายามตัดอะไรมาขาวก็น่าเล่นสู้ใส่แล้วครับ ในทางเรานี้ครับผมอ่ะ แล้วก็อ่ะดำเลือกที่จะเล่นทะแยงเม็ดนี้ทะแยงเม็ดนี้ก็ ปกติแล้วเนี่ยเราเคยเห็นจุดสันเขาที่มันเป็นแต่ตาม้าใช่ไหมครับ ตาม้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเม็ดนี้เนี่ย ชินซอเลือกที่จะเดินทะแยงถามว่าเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่า ถ้าสมมติดำเล่นตาม้าครับขาวมีโอกาสได้แทงได้ครับแทงปุ๊บแล้วก็แทงอีกทีนึงครับ อ่าแล้วตรงนี้มีแผลตัดเยอะครับค่อนข้างเยอะอันนี้เราลองสังเกตดูครับ ขาวสามารถตัดดำสองเม็ดนี้ได้ ชินซอไม่ชอบครับผม ชินซอเลยเลือกที่จะเล่นทะแยงธรรมดาไปเลยครับผม อ่าทะแยงธรรมดาก็เป็นเม็ดที่ใหญ่เหมือนกันครับผม เอ ไอ ก็บอกให้เดินเม็ดนี้ซึ่งเป็นเม็ดที่น่าสนใจมากครับ เวลาเราเดินก็เราเดินอย่าเพิ่งยึดติดตามเชฟว่าแบบเออจุดสันเขาต้องเป็นตาม้าเสมอไปครับผม จุดสันเขาอาจจะเป็นเม็ดทะแยงนี้ก็ได้ อ่าเพราะว่าถ้าเราไม่แข็งแรงเม็ดทะแยงอาจจะเป็นเม็ดที่ตอบโจทย์ที่สุดครับ อ่ะสีขาวก็เลือกที่จะเล่นตรงนี้ครับตรงนี้ก็คือถ้าสมมติสีขาวไม่เล่น สมมติสีขาวเล่นที่อื่นสีดำอาจจะมา เล่นอะไรทำนองนี้ได้ครับหรือว่าเล่นอะไรเล่นอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ก็เป็นเม็ดที่ใหญ่เหมือนกันครับผมเป็นการขยายขยายมุมครับผมไม่พอครับเป็นเม็ดที่เซนเต้ด้วยเป็นเซนเต้เพราะว่าขาวต้องปิดครับ ถ้าขาวไม่ปิดนี่ดำอนาคตได้มาแบบสไลด์มุมอะไรสไลด์ข้างๆมาก็ขาวก็น่าเจ็บครับผม อ่าสีขาวก็เลยที่จะปิดไปก่อนไม่พอครับอนาคตขาวอาจจะอยากเล่นเม็ดนี้ด้วยก็ได้ อ่าหรือไม่ก็แบบเม็ดแบบทะเยงอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับผม อ่าสีดำอ่ะเลือกที่ไม่รับมือสีดำเลือกที่จะกระโดดตรงนี้ก่อน อ่าตรงนี้ก็เป็นเม็ดที่ ขยายตัวออกมาแล้วไม่พอครับผมอนาคตอาจจะอยากมาปิดอะไรอย่างนี้ได้ก็เป็น big project ครับผมของดำครับ อ่าเม็ดนี้ขาวจ่อเลย ขาวเห็นแล้วครับว่าถ้าสมมุติเราปล่อยให้ดำเนี่ยสมมติขาวเรียกว่าปิดบ้านธรรมดาไม่มีอะไรดำเล่นอะไรอย่างนี้ ผมว่าดำง่ายใหญ่เกินไปครับขาวน่ารับไม่ได้ เนาะขาวก็เลยเลือกเข้ากันเลยจ่อเม็ดนี้ครับผมอ่าคูตัดดำก็กลับมาเชื่อมครับ แล้วก็สีขาวค่อยมากลับมารับก็ทำให้เม็ดขาวตรงนี้กวนใจดำไปสักสักพักเลยครับผมเม็ดนี้ แล้วก็เม็ดต่อไปเนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ความซับซ้อนแล้วครับเพราะว่าจีนซอยอยู่ดีเข้ามาแปะตรงนี้ครับ เป็นเม็ดที่แบบผมงงมากว่าแบบฮะทำไมอยู่ดีชินจินซอเลือกที่จะแปะเม็ดนี้ ซึ่งผมลองไปเรียง เอ ไอ ดูแล้ว เอ ไอ บอกว่าเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ดีมากๆด้วย ถามเพราะอะไรหนึ่งเลยครับ อันนี้เรามาดูเล่นเหมือนเกมจริงสมมติสมมติเล่นอะไรทำนองนี้ง่ายๆก็ได้ครับ อ่ะอะไรอย่างนี้ลองสังเกตดูครับ ดำบริเวณนี้มันเริ่มมีพื้นที่ขึ้นมาแล้วครับ อ่าไม่พอครับผม ก็คือเป็นการลดลดด้วยลดไม่ให้ดำไม่ให้ขาวครับผมออกมากระโดดขยายตัวอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม เป็นการขัดขวางไปเลยครับผมทีหนึ่งก็คือดำแปะไปเลยครับ แล้วพอขาวเบียดดำก็ยังเล่นทิ้งมือก็เล่นแบบนี้ต่ออันนี้เริ่มสู่ความซับซ้อนแล้วครับก็อันนี้พี่อยู่ก็ขอไม่ไม่อธิบายมากครับเพราะว่าบางเม็ดพี่อยู่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ที่โปรท่านชินซอเดินเหมือนกันครับผมก็เป็นเม็ดที่ยากมากๆหลายๆเม็ดเลยครับผม ก็ลองดูครับผมลองดูคร่าวๆนะครับ อ่าแล้วก็มีการสู้รบกัน เกิดขึ้นบริเวณนี้แล้วก็สีเครือเจียครับเครือเจียนับแต้มแล้วไม่พอ สีขาวแต้มทั้งกระดานนี้ไม่พอเครือเจียก็เลยเริ่มเข้าแล้วครับเริ่ม invade เข้ามาอะไรทำนองนี้ครับผม อ่าแล้วก็ มีรูปเกมนี้ครับผมเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ครับบริเวณนี้ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็น life and life and death ขั้นเทพมากๆครับผมของชินจินซอก็คือบริเวณนี้ครับผม ขาวตายหมดเลยซึ่งตายด้วยอะไรครับผมอ่ะเรามาดูกันครับ จบเกมที่ตรงนี้ครับ ก็คือตายด้วยรูปห้าจุดปังตอครับ ซึ่งเป็นห้าจุดปังตอที่แบบโอ้โหตอนที่อยู่ดูก็แบบดูตอนตอนแข่งใช่ไหมครับดูไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยว่าแบบฮะมันจะตายได้ไงมันจะตายด้วยแบบห้าจุดปังตอจริงหรออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วครับ ขาวตายชินเอ้ยเครือเจียตายตรงนี้หมดเลย ด้วยห้าจุดปังตอตรงนี้ครับผมรูปร่างนี้อ่ะน้องๆบางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพก็คือถ้าสมมติขาวกินใช่ไหมครับ ดำก็สามารถสกัดจุดตรงนี้ได้ ถ้าสมมติอ่ะขาวพยายามสร้างห้อง ดำสามารถปิดตรงนี้ได้เลยครับ อ่าถ้าสมมติขาวปิดดำก็อัตลิตรงนี้ครับผมแล้วถ้าขาวกินอันนี้เป็นห้องปลอมนะอันนี้เป็นห้องปลอมครับผม อ่าหรือว่าถ้าสมมติขาวเดินต่ออย่างนี้ ดำก็ปิดธรรมดาครับผมขาวอัตลิดำก็กินไปเลย ขาวกินดำหยอดครับอันนี้ก็ตายเรียบร้อยครับผม ก็เกมนี้ก็จบลงที่ชัยชนะของชินจินซอครับผมแล้วก็ชัยชนะของ ประเทศเกาหลีครับผมของกระดานนี้ อ่าก็จบที่ตรงนี้ครับผมก็ดำเดินไปนี้ปุ๊บเครือเจียก็ยอมแพ้ครับ ก็วันนี้เกมโปรก็ประมาณนี้ครับ แนะนำ